ให้คุณผู้ชมดูภาพความสวยงามของเสาไฟกันก่อนนะครับ จุดนี้คือถนนประสานไมตรี ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เทศบาลมีการประดับโคมไฟจีนตลอดแนวถนนเส้นนี้ เพื่อให้ชาวลำปางและนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศของความเป็นย่านค้าขาย แล้วก็ถ่ายรูปในช่วงตรุษจีน ที่เรียกกันว่าเป็นย่านไชน่าทาวน์ โดยทางเทศบาลนครลำปางเป็นผู้ดำเนินการและรับผิดชอบนะครับ โครงการนี้ใช้งบประมาณในการดำเนินการ แปดล้านห้าแสนบาท มีการเสริมผิวแอสฟัลต์คอนกรีตกว้างประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร ยาวประมาณ สี่ร้อยหกสิบ เมตร และความหนาเฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร และปรับปรุงทางเท้ากว้างประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ ก็ประมาณครึ่งเมตร ถึงประมาณ สาม เมตร ความยาวทั้งสองข้างก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรกว่าๆปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่าง แล้วก็งานอื่นๆตามแบบแปลนด้วย และอย่างที่เห็นนะครับว่าจุดเด่นของถนนสายนี้คือเสาไฟที่มีการติดตั้งเป็นเสาจีนนะครับ ประดับประดาตกแต่งโคมไฟส่องสว่าง มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ต้น เราได้ข้อมูลแบบนี้มานะครับว่าต้นหนึ่งเนี่ย เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทครับ ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด ต้นก็เท่ากับว่า สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทที่ใช้งบประมาณไป พร้อมกับติดตั้งโคมไฟหลอด แอล อี ดี เพิ่มอีก แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท และยังมีตู้ควบคุม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท รวมงบประมาณส่วนนี้ก็ สองล้านเจ็ดแสนบาทนี่นะครับ ถนนไชน่าทาวน์ที่ลำปางถือว่าได้ใช้งานจริงในช่วงตรุษจีน นักข่าวก็ไปเก็บภาพมานี่ครับ ภาพบรรยากาศช่วงกลางคืน งดงามทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่ง ไปฟังเสียงชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาชื่นชมนะครับว่าเสาไฟจีนนี้ถือว่าสร้างสีสันให้กับพื้นที่ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ย่านการค้าขายของชาวลำปางเชื้อสายจีนให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งพบว่ามีบางต้นที่ฐานของเสาไฟเนี่ยครับ มันไปอยู่บนถนน
อืม
อันนี้อาจจะอยู่บนทางเดินเท้า
อา
แล้วก็มีการติดไว้แบบนี้นะครับคือมันเป็นฐานสี่เหลี่ยมที่ไม่มีไม่มีการห่อหุ้ม หรือว่าทาสีให้ชัดเจน เขากังวลว่าคนจะไปเดินเตะ
โอ้แล้ว
มันอาจจะอันตรายได้เหมือนกัน
แล้วเลยขอบฟุตบาทมาอีกอ่ะ
ใช่มันมันลงไป
อืม
ไม่เป็นเรียบไม่เป็นระเบียบอะนะคะ
บนถนนแล้ว ใช่ครับ ส่วนในเรื่องของงบประมาณที่อาจจะดูแล้วค่อนข้างสูงหรือไม่ จากการที่นักข่าวประสานสอบถามกับรองนายกเทศมนตรี รักษาการนายกเทศมน นายกเทศมนตรีนครลำปางก็ชี้แจงเบื้องต้นว่า งบประมาณโครงการนี้ก็เป็นเรื่องที่นายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นคนเสนอเข้าที่สภาแล้วก็อนุมัติ แต่ตอนนี้นายกเทศมนตรีคนปัจจุบันอยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำให้ตัวเองที่เป็นรักษาการซึ่งจะออกมาชี้แจงงบประมาณต่างๆ ก็อาจจะต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนอีกครั้งนะครับ และจะให้ข้อมูลที่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งกับผู้สื่อข่าวครับ